สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะครับนะฮะดีเจดอกรักดอกตะแบกก็มีแขกรับเชิญใครเอ่ยนะลองทายดูสินะฮะ อ่ะยังไม่ต้องทายนะครับบอกเลยดีกว่านะฮะอันนี้นะศิลปินดาวฤกษ์ประกายแสงนะครับนะเจ้าของ
สวัสดีครับ
บทเพลง สัญลักษณ์เพชรบูรณ์แล้วก็ถูกทิ้งที่สิงห์บุรีใช่ไหมฮะที่กำลังโด่งดัง
ลบ ถูกทิ้งที่สระบุรีป่ะ เอ้ยสิงห์บุรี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 
สิงห์บุรี เดี๋ยวให้ว่ากันนะ
คนรักหลายจังหวัด
นั่นสิหลายใจใช่ไหมและนี่คือสอนสวรรค์นะครับนะศิลปินสาวนะเจ้าของเพลงตอนนี้
นะ
น้ำตาช้าง
แล้วอีก
แล้วก็สดุดีทหารกล้าแล้วคิดถึงแม่หลวง
และอะไรที่ยิงกันโป้งป้างโป้งป้างอ่ะเปิดแต่ละทีนี่คอมแทบพังอ่ะ
ฟ้าลั่น
ฟ้าลั่นนี่แหละฮะนี่คือเจ้าของนะวันนี้นะครับนะฮะได้มานะฮะแวะมาหานะฮะดีเจดอกรักนะที่นะบ้านไร่ดอกตะแบกนะฮะตำบลดงขุยอำเภอชายแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะมาเยี่ยมคลื่นทะเลหมอกนะครับผมนะก็ จะไปงาน วันเกิดของ
พระอาจารย์ชื่อ
พระอาจารย์
อาจารย์วรเชษฐ์
ท่านประหลัด
ปลัดวรเชษฐ์
พระครู
พระครูก็ได้
ปลัดวรเชษฐ์นะฮะที่วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับนะ
ใช่ครับ
ทอดพระป่า
วัดหลวงพ่อทบที่มีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมนะคือวันพรุ่งนี้ทอดพระป่าใช่ไหมฮะ
ทอดพระป่า
ครับ
ครับผมนะฮะ
และท่านพระป่าด้วย
ครับผมก็เลยมาแวะเยี่ยมนะรายการนะครับนะก็เลย
แล้วก็
แล้วก็สดๆร้อนๆเลยนี่คนนี้เนี่ยฮะนะฮะ ขับรถมาจากอยุธยานะครับผมนะ <laughs> มาวูบกลางทางนะครับนะเห็นท่าไม่ดีฮะก็เลยจอดกลางทางนะฮะนะแม่ค้าได้ช่วยเหลือไว้ทำไมอย่างไงเหลือแต่ชื่อแล้วเนี่ย
พอดี ต้องขอบคุณแม่ค้านะครับ เลยสี่แยกตากฟ้ามานิดนึงครับทางจะมาเขาทรายครับตรงศาลาขายของอยู่นะครับ
อ๋อประมาณนั้น
วันเกิดสอนสวรรค์ตากฟ้า
ขายพวกนะครับ ครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับใครแวะใครผ่านมาก็แวะอุดหนุนนะครับ
พอดี ครับผมแล้วเดี๋ยวเวลานั่นมาแล้วเวลาขากลับใช่ไหมเราเลือกจะเอาคลิปเนี้ยไปฝากแม่ค้า <coughs> เนาะให้แม่ค้าดูนะว่าเราขอบคุณผ่านสื่อตรงนี้ใช่ไหมฮะนะฮะ
ครับครับเดี๋ยวผมก็จะไป หาด้วยจะ
ครับผมขากลับใช่ไหมฮะเลิกจากขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
ไป ครับ
<coughs> เสียงก็ไม่มีฮะดอกรักนะฮะจริงๆดอกรักจะต้องไปเป็นพิธีกรให้เขานะวันพรุ่งนี้นะพอดีเจ็บแขนฮะนะเจ็บแขนนะฮะก็เลยจะต้องสละสิทธิ์ตรงนี้ไปนะฮะพอดีก็ น้องๆมาแวะหานะฮะแล้วสอนสวรรค์พรุ่งนี้ร้องเพลงอะไรบ้าง
พรุ่งนี้ร้องเพลงฟ้าลั่น แล้วก็เพลงน้ำตาช้าง ค่ะ
เหรอทำยังไงให้ไปสงสารช้าง
ก็เห็นในมือถือค่ะใน YouTube ด้วย แล้วก็ใน TikTok ด้วยช้างถูกเฆี่ยนตี ตุ้ย400กว่าเชือกแล้วค่ะ ที่ส่งไปหลายๆนะคะ
เป็นคนที่ขี้สงสารนะสัตว์นะ
ใช่ แล้วก็ทำตามนิมิตฝันด้วยฝันเห็นช้างเก้าเศียรนะคะ
เออ
ค่ะร้องร้องกึกก้องสะเทือนป่าปัตตภีก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับช้างก็เลยทำให้เกิดมีบทเพลงนี้มาน้ำตาช้างอ้าวมันมีช้างที่ถูกส่งไปด้วยเหรอตั้งแต่เล็กแต่น้อยอะค่ะ แต่ทีวีขาวดำนะคะสมัยก่อน
เราจะเกิดไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันนะเนาะ
และกี่เชือกมาแล้วที่ตุ้ยนะคะ
เพราะอันนี้นี่เขาเป็นคนมีองค์นะฮะเป็น
องค์ไม่มีไม่มีหนูไม่มี
<laughs>
หนูไม่มีค่ะหนูได้แค่ฝันแค่นั้น
อ๋อนิมิตเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ ฝันแล้วก็เป็นลางบอกข้างหน้า
เหรอ งวดใหม่สามตัวตรงๆได้ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่หัวไม่ใช่
<laughs> วันนี้เดี๋ยวขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่านะฮะมาก็ยังเหนื่อยๆเลยนะฮะนะดีเจเองก็ลุกมาจากที่นอนเลยนะเข้ามาปลุกแล้วเคาะประตูปลุกเลยนะครับนะต่างคนต่างเหนื่อยๆนะครับผมนะฮะแล้ว ดาวฤกษ์นี่กลับไปนี่จะไปพักผ่อนหรือจะไปหาหมอต่อ
ก็ไปพักผ่อนครับ
หมอนวดแล้วพาหมอนวด
อ๋อ
อืม
อ๋อหมอนวดอยู่ตรงไหนนะฮะหมอนวดตรงไหนที่นวดดีๆนะฮะบอกด้วยนะครับนะบอกด้วย
สงสัยจะพักผ่อนไม่เพียงพอเลยครับแล้วเราโหมงานหนักด้วย
อ๋อแหงอยู่แล้วล่ะเพราะว่าโทรไปทีไรก็ทำแต่งานทำแต่งานอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ นอนไม่หลับ
นะฮะ
แต่
อืม
พรุ่งนี้นะครับตอนเย็นนะครับขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
อืม
ก็
ก่อนนั้นไม่เหยียบ
สัญญารักเพชรบูรณ์กับถูกทิ้งที่สิงห์บุรีครับแล้วก็เพลงรำวงสามเพลง
อืมอย่างสนุกสนานเลย
ครับ
นะฮะเสียดายนะดีเจดอกรักไม่ได้ไปเนาะจริงๆแล้วก็จะให้เป็นพิธีกรนะฮะช่วงระหว่างที่ศิลปินขึ้นเวทีนะครับผมนะก็เลยต้องสละสิทธิ์นะฮะเนี่ยปวดไหล่ตรงนี้เนี่ยปวดมากๆเลยนะครับผม
ไปหาหมอสิครับ
กลัวกลัวเขาไม่นวดอย่างเดียว <laughs> กลัวเขาเหยียบมากมายกว่านี้นะครับผมนะ
หัวเข้าเหยียบ
อ่ะแล้วพระป่าที่ไหนเนี่ยเอาไปทอดที่ไหนกัน
วัดหลวงพ่อทบ
หลวงพ่อทบนะไป เป็นในงานเออไปเป็นยังไงอะ
เอ๊ะในสปอร์ตบอกว่าวัดป่า
วัด
ดงลาน
ไม่ใช่คือเป็นในสำนักสงฆ์ครับดงลานหมู่ที่16ครับตำบลลาดแคตำบลเดียวที่ผมอยู่ครับ
อ๋อใช่ บ้านดาวฤกษ์นะฮะตำบลเดียวกันนะครับนะแล้วก็อำเภอเดียวกับที่ดอกรักอยู่อำเภอชนแดนนะครับผมนะฮะนะฮะพูดถึงนะ
ก็มาทำบุญกันเยอะๆนะครับ
ฮะก็ถ้าหากว่าขอบอกบุญไปด้วยเลยนะครับนะฮะสำหรับนะผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับอยากจะทำบุญร่วมตรงนี้นะครับนะเพื่อที่จะเอาไปสมทบทุน
สร้างสำนักสงฆ์ครับ
ซื้อปูนลาด
ใช่ใช่ใช่
หน้าห้องน้ำประมาณนั้น
แต่ คือทำทุกอย่างครับที่ครับที่มันยังไม่เรียบร้อย
ทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ ที่สำนักสงฆ์ลาดแค นะฮะ ครับผม ช่วงนี้นะครับอยากจะให้นะสองศิลปินนะฮะพักผ่อนกันนะครับมาเหนื่อยๆนะครับอยากจะได้ย้ายแยกกันไปนะฮะที่พักนะฮะฝากอะไรกับ FC ทุกๆท่านด้วยอ่ะสอนสวรรค์ฝากก่อน
สอนสวรรค์ฝากกดไลค์กดแชร์ <coughs> บทมือเสียงแหบเลย <laughs> บทไปร้องเพลงเยอะในช่อง YouTube ด้วยนะคะ มีหลายเดี๋ยวจะมีเพลงมาอีกค่ะลิขิตรักจังหวะแขกนะคะ ลงในช่อง YouTube ไว้แล้วก่อนสงกรานต์อาจารย์มานพเขาแต่งนะคะ ไว้ตั้งนานแล้วค่ะ
เป็นกระโปรงบานเลยนะ
นั่นแหละเขาถ่าย MV ไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแล้วยังไม่ได้ออก กระจายสื่อสักทีเลย
ครับผมอ่ะคราวนี้มาถึงคิวของดาวเลิกบ้างนะฮะ
อ๋อผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพลงทางช่อง YouTube หรือทางสบายสบายเรคคอร์ดครับ อีกไม่นานนี้ก็จะ
จะคลอดลูกแล้ว
ไม่ใช่ก็จะมีผลงานเพลงใหม่ครับคราวนี้เป็นแนวทางใต้นะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นจังหวะสนุกสนุกครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็จะมี เดี๋ยวอุบไว้ก่อน
ผมไว้ก่อน
ครับ
นะเดี๋ยวเปิดเผยไปแล้วเดี๋ยวจะไม่เป็นการเซอร์ไพรส์นะครับผมนะฮะ
ใช่ แล้วก็จะมีทางทีวีด้วยครับขอฝากติดตามเดี๋ยวจะค่อย แจ้งข่าวอีกทีนึง
ครับผมจริงๆแล้วนะครับ
ทางช่องเจ็ด ทางช่องเจ็ดครับ
นะจริงๆแล้วนะจะเอาขึ้นไปที่ตรงที่ดอกรักถ่ายทอดสดนะแต่ว่าไม่พอกันนั่งนะครับนะเพราะจอเขาจะเล็กนะ
ไม่ใช่คนที่เขาตัวใหญ่
<laughs> ไปแซวเขาเดี๋ยวเขาร้องไห้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับดอกรักขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าหากก็มีโอกาสนะครับจะเชิญนะสองนักร้องนะครับนะมานะฮะร้องเพลงสดๆกันให้ฟังนะวันนี้เห็นบอกว่าเสียงแหบแห้งกันเพิ่งไปขึ้นคอนเสิร์ตมานะฮะ
อืม
ใช่เนาะยังไงแล้วก็นะฮะ
ร้องซ้อม
ก็คงจะยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวรักจะตัดต่อลง YouTube แล้วก็จะเอาออกรายการดอกตะแบกบานแล้วรุ่งนะครับผมเนาะ ครับผมอย่างนั้นก็ลา FC ทุกท่านเลยนะครับผมนะถือโอกาสนะครับนะนำสองศิลปินนะพร้อมกับนะดีเจดอกรักดอกตะแบกนะครับผมนะล่ำลา FC ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้วันที่16นะครับ ใช่ไหม
ใช่
ไม่วันที่1
<laughs> เอาไปที่หนึ่ง
ร่ำรวยร่ำรวย
ขอ วันนี้ขอให้ถูกหวยทุกคนนะครับ
สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็งแรงถูกหวย
เย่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 
ใครมาเห็นคลิปนี้โอเค
ครับผม
See you next.